สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันอังคารที่เจ็ดพฤศจิกายนนะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ รายการศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับที่เวทีนานาชาติรังสิตนะครับก็จัดโดยทีมงานเพชรยินดีนะครับ ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ นะครับถ่ายทอดสดช่วงแรกตอน สิบแปดนาฬิกาหรือว่า หกโมงนะครับแล้วก็ช่วงที่สองนะครับรับชมต่อได้ทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า ตอน สองทุ่มครึ่งนะครับก็พักเบรกครึ่งชั่วโมงนะครับกินน้ำกินท่าเตรียมตัวกันสู้ต่อช่วงที่สองนะครับมาดูคู่มวยนะครับช่วงที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับเจอกับแสนสนเล็ก สิงห์สอนรามนะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยสามนะครับเจ้าเพชรสีดำเนี่ยมา หนึ่งร้อยสามจุดห้า นะครับลดไป ศูนย์จุดห้า ขณะที่แสนสนเล็กนะครับมาตามพิกัดนะครับเจ้าเพชรสีดำก็ซ้อมอยู่กับทีมงานพี่บาวีนะครับเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรสีดำนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับเจอกับคุณหาร ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับมาทั้งเพชรสีดำเพชรสีแดงเลยนะครับเพชรสีแดงเนี่ยชกหนึ่งร้อยสี่นะครับขณะที่ขุนหารเนี่ยชกหนึ่งร้อยห้านะครับเพชรสีแดงต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์นะครับ เพชรสีแดงมา หนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่ง ลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับขณะที่ขุนหารเนี่ยมาหนึ่งร้อยหกนะครับก็ลดไปหนึ่งปอนด์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรสีแดงนะครับลุ้นเข่าลูกแข็งแรงไปปลายนะครับ คู่ที่สามนะครับเตียวหุยหนุ่ยเก้าสามนะครับเจอกับบัลลังก์เงินอยุทธชัยนะครับคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ เตียวหุยมาขาดนะครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ด ก็ขาดไป ศูนย์จุดสาม นะครับขณะที่บัลลังก์เงินนะครับบัลลังก์เงินอยุทธชัยเนี่ยมาตามพิกัดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับคู่นี้ชอบที่เจ้าบัลลังก์เงินนะครับบัลลังก์เงินอยุทธชัยนะครับส่วนคู่เอกครับเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับเจอกับเหนือเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับ เฉียบขาดเนี่ยมาตามพิกัดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับก็มวยจากหนองบัวลำพูนะครับเฉียบขาดแต่ว่าไปซ้อมเพชรนาคาที่อุตรดิตถ์นะครับก็ประเภทมวยซ้ายนะครับ บูก็ได้บุญก็ได้นะครับแต่ก่อนนี่เป็นมวยบูช่วงหลังก็ผันตัวมาเป็นมวยฝีมือนะครับขณะที่เหนือเพชรก็ซ้อมอยู่กับทีมงานทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับอยู่กับทีมงานเฮียตีเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ก็ลดไป ศูนย์จุดสอง นะครับคู่นี้ ชอบลูกเก่าของเจ้าเฉียบขาดนะครับวันนี้จ่าตุน่าจะนำทีมมานะครับก็มีทั้งเจ้าเฉียบขาดและก็พญาต่อนะครับคู่นี้ชอบไปที่เฉียบขาดนะครับเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับช่วงแรกครับสองตัวชอบนะครับก็คือชอบเพชรสีแดงนะครับเพชรสีแดงเจอกับขุนหารชอบเพชรสีแดงนะครับแล้วก็ช่วงที่สองนะครับเฉียบขาดเจอกับเหนือเพชรชอบเหนือเพชรนะครับเฉียบขาดกับเหนือเพชรครับช่วงแรกส่วนช่วงที่สองนะครับก็ถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับพญาต่อเพชรนาคานะครับเจอกับเฮงเฮงนะครับอวันเชิดนะครับนักชกจากกัมพูชาคู่นี้ชอบไปที่พญาต่อนะครับพญาต่อส่วนคู่ที่สองช่วงที่สองนะครับไกรฤทธิ์นะครับไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับเจอกับดาวเหนือแสงทองค้าแก๊สนะครับคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่ หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์เท่ากันนะครับหนึ่งร้อยสิบ ปอนด์เท่ากันคู่นี้ชอบที่ไกรฤทธิ์นะครับไกรฤทธิ์ไกรสรภพบ็อกซิ่งยิมนะครับและก็คู่ที่สามนะครับสอนธนง ทีเคยุทธนานะครับหรือว่ารถสวยจ่าเจตนะครับวันนี้เจอกับโซระบ้านแลมบ้านะครับนักชกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับชกหนึ่งร้อยต่อหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับเจ้าสอนธนงเนี่ยต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์นะครับคู่นี้ชอบไปที่สอนธนงนะครับนักชกไทยดูอาวุธจะหลากหลายมากกว่านะครับส่วนคู่เอกนะครับคมคมกริตก่อสร้างนะครับเจอกับเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าคมนะครับคมคมกริตก่อสร้างนะครับสรุปมวยชอบนะครับช่วงแรกนะครับเพชรสีแดงกับเฉียบขาดนะครับถ่ายทอดสดทาง ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ช่วงที่สองทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับชอบสอนธนงและก็เจ้าคมนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับรายการศึกมวยมันสนั่นเมืองที่เวทีรังสิตนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจและก็ YouTube ของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ